ไลฟ์ย้อนหลังของตัวเองค่ะ แล้วก็เจอคำถามนะคะจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ถามมาในเพจว่าคนท้องเนี่ยกินกาแฟได้ไหมนะคะคนท้องกินกาแฟลดความอ้วนได้ด้วยหรออะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเขาเข้าใจว่านี่คือกาแฟลดความอ้วนเนาะที่ปุ๋ยกินทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมาพูดในส่วนของ <coughs> ส่วนประกอบของกาแฟที่ปุ๋ยกินก่อนนะคะ เอาตามแบบข้างกล่องเลยแล้วกันเนาะ ตามข้างกล่องนี้ จริงๆอ่ะคนท้องถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือกาแฟเนี่ยก็ไม่ต้องกินเนาะกาแฟไม่ต้องกินแต่ทีนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันมันเลี่ยงไม่ได้ค่ะทุกคนในชีวิตประจำวันมันเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะคนที่ติดกาแฟอยู่ก่อนแล้ว คนที่แบบก่อนท้องก็กินกาแฟอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ตอนท้องเนี่ยต้องทำงานเข้ากะ หรือว่าต้องดูลูกเนี่ยบางทีมันเพลียนะมันไม่ได้คาเฟอีนกระตุ้นเนาะทีนี้ปุ๋ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ากาแฟในตัวที่ปุ๋ยกินเนี่ยมันมีส่วนประกอบคืออะไรบ้างนะคะ แล้วมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนมันไม่ใช่ตัวที่แบบใส่สารลดความอ้วนเนาะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ลูกค้าเอากาแฟไปลอง1กล่อง น้ำตาลในเลือดลดลงเฉยเลยค่ะอุ้ยจริงเหรอคะน่ารักมากเลยอ่ะดีใจกับลูกค้านะคะอ่ะนี่ปุ๋ยจะอ่านข้างกล่องนะคะ อ่านตามนี้เลยแล้วกันเนาะส่วนประกอบนะคะของข้างกล่องกาแฟนะคะ ที่ปุ๋ยกินตอนเช้าเนี่ยนะในทุกๆเช้าเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีครีมเทียม แต่ทีนี้ครีมเทียมเนี่ยทำมาจากขออนุญาตเปิดแอร์นะคะ <laughs> ร้อน พอดีกินกาแฟไป ครีมเทียมทำมาจาก เขาเรียกอะไรนะ ส่วนประกอบของพืชนะคะ สกัดมาจากมะพร้าวนะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ บ้านนี้ทานกาแฟเอสพาทุกเช้าตั้งแต่ก่อนท้องใช่ไหมคะ จะผ่าคลอดศุกร์นี้คุณแม่ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ตัวเล็กร้องดัง ๆ เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยพอผ่าคลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้นอนแน่นอน <laughs> แล้วทีนี้ก็จะกลายเป็นแม่ให้นมกินกาแฟได้ไหมกินได้ แต่ว่าก็ต้องกินตอนที่แบบลูกเข้าเต้าเสร็จแล้วก็กินนะคะเดี๋ยวปุ๋ยเล่าให้ฟังว่า กาแฟที่กินอ่ะมันไม่ใช่ครีมเทียมที่ก่อให้เกิดไขมันทรานนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็มันจะมีส่วนผสมของ L-Carnitine L-glutamine ซึ่งมันผสมในปริมาณน้อย ไอ้พวกนี้มันทำให้เรารู้สึกอิ่มมันทำให้เรารู้สึกอิ่มเนาะ แล้วก็มันช่วยในเรื่องของเขาเรียกอะไรกระตุ้นระบบการเผาผลาญทำให้เหมือนแบบพอกินกาแฟสังเกตไหมคะ กินกาแฟเสร็จปุ๊บรู้สึกร้อนๆเหงื่อออกเนาะ แล้วก็พวก L-arginine อะไรอย่างนี้ไกลซีนมันเป็นแบบพวกกรดอะมิโนนะคะ แล้วอะไรในกาแฟที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มโปรตีนค่ะ โปรตีนที่เราผสมไปในกาแฟเนาะทำให้เรารู้สึกอิ่ม และตัวโครเมียม amino acid chelate คือตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ช่วยตับอ่อนทำงาน มันเป็นตัวที่ช่วยตับอ่อนทำงานนะคะ ทุกคน มันไม่ได้อยู่ในปริมาณเยอะ แล้วเราก็วันหนึ่งเราก็กินแค่เนี้ยซองแค่เนี้ยเองค่ะทุกคน แค่นี้ที่มันมีในกาแฟที่เราจดไว้นะคะ แล้วก็จะมีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ซึ่งสารให้ความหวานแทนน้ำตาลมันก็ไม่ได้เยอะ มันมีแค่นิดเดียวในซองอ่ะทีนี้ก็จะมีคนถามว่า คือจะมีคนที่ติดกาแฟแล้วถามว่าคาเฟอีนอ่ะมันน้อยอ่ะเออพอเราบอกว่าเราใส่คาเฟอีนน้อยใช่ไหมคาเฟอีนน้อย แล้วมันจะหายง่วงได้ไงอะไรเงี้ยเออถ้าสมมติว่าเราต้องการปริมาณคาเฟอีนเยอะ แล้วเราต้องการความเข้มข้นของกาแฟ เราก็ค่อยใส่เกล็ดกาแฟลงไปได้ค่ะ แต่อันเนี้ยผลิตมาสำหรับคนที่ติดกาแฟ แต่อยากค่อยๆถอยกาแฟ อยากทานกาแฟเพื่อสุขภาพ เพราะว่าถ้าเราซื้อกาแฟจริง ๆ ที่เป็นกาแฟสดหรือกาแฟแก้วอะค่ะทุกคน ปริมาณคาเฟอีนมันเยอะ